กันอยู่ซุ่มน่ะ
ครับมื้อนี้คือ
เยอะอย่าง
ย่าง หูวัวครับมื้อนี้
โอ้ยใช่ไหมนี่นั้น
ย่างหูวัวครับอันนี้เขานึ่งสุกมาแล้วแต่ว่าหางย่างครับ
เออ เออนั้น
ย่างจำเจียว
เออนั้นนี่
ไป ใครจะกิน ใจเขา
มันมีสองหูครับ
ไม่อยาก
ว่าแกงใส่ผักเกียงมันคำแล้วก็เลยบ่ได้แกง
แม่ เราแรกแบบชุ่ม
ก็เลยสิ
แบบที่สองใช่เราจะแข่ง
ย่างจำเจียว
แบบที่สามเป็นกรรมการ
หูวัวหูวัวหน่อย
จะรู้จัก
นี่กับหมกมันตบท้ายด้วยของหวานครับ หมกมัน ซิมใส่ท่านได้สุกอยู่ <laughs>
เป็นอยู่สอง
มันเกี่ยวเดี๋ยว
มันแก้วเรื่อง นี่ครับ สิหมก หมกเอาครับมันจะหอมครับอันนี้ ขอพูดไปด้วย ย่างหัวหมูครับโอ้ย่างกัน หูหมูโอ้หัวโอ้ยเอาเลยบัดทั้งหูมัวหัวหูหมูบัดโอ้สับสนนะบัดนี้
โอ้ย โอ้ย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 จิกาแล้วสิมาบอก
อันนี้คือลิ้นหมูครับ
เออ
ลิ้นหมู อันนี้ก็ที่ย่างกันครับ
ยายนี่สิ
ควบคู่ไปด้วยครับ
สิลืมท่วมบ่เคยดีกันได้ใส่ท่อน
ย่างหูวัวครับ
เกิดมามีกำกำมันหมดเลย
แกจะกันบ่ได้
นี่ครับคือลิ้นหมูครับ เขาแล่ตัวนี้อิด
ฮะ
เขาแล่ตัวนี้
พระเจ้าได้มา
ไอ้
เออ
ต้มได้
ย่างเลย
ใส่ได้เลย
ต้มให้
ว้ายนี่แม่
ใส่เลย
ห้านี่ยุ้ยห้านี่
นี่ครับลูอิด มือ ถาแต่ดีกีครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดีกีกำลังมาใจเย็น
มาได้ใส่
มาแต่พุ่นละ ร้านไผ่บุญ
มีมาไสอีกน้อบาดนี้ รถตกเขาที่ผาเซย คนขับเจ็บไหล่นิดเดียว
มันสิมาโขกกันอ่ะเนี่ย
หัวต่ำเขียวกันนี่แต่ยังไง เย็บเธอไปล่ะ
พอละอิดพอละ
เอาละวะ
ไม่เป็นไรข้างใน
เนี่ยว่ามันสลบหรอคือมีด
สุกไหม
เออ
แล้วสิอันนี้
คุณยางไปขามทางเลย
ขึ้นได้ยัง เอา น้องไม่มาบ่
ใครน้องเพชรอ่ะ
อืม
เขาไปอาบน้ำ
แต่ว่า
เอาใส่
ว้ายไข่เจียวนี่แม่ นี่กันนะ
ใส่เลย
ไข่
เอาใส่เยอะ
เอาใส่อีกเออแม่นเอาใส่อีก นี่ครับก็ลิ้นหมูแหละ
พาไปหาหมอ
โซลงหิบ
เอาก็ปีนขึ้น
คนมักเนี่ย
เนื้อ
นมมีให้กินบ่กิน
เขาขี้เมียด
อืม อันนี้เกลืออันนี้ห้อยเกลือ
นั่นล่ะคือไห้ละซ้ำนั่น
ไปผ่าตัดโครงซี่โครง
บรรยากาศครับพอครับน้องมูอีกแล้ว
บ่ทันมี
โดดโดนใช่ไหมคดีท่านได้แล้วครับคดีท่านได้สิ้นสุดครับ <laughs> นั่นแรกภาษาในที่เก่า หวายทีแห้งแท้เลย
คือมากคือมองนี่เด้อแต่งตัวคัก
นี่ครับ กำลังสุกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ครับจะลองซิมครับหูหมูสุกแล้ว โอ้หัวโอ้ยลงลงหัวครับหัว
ไปจั่งใดวะ
เพิ่นว่า ไอ้เสียงใหม่แท้ๆคือสิบ่มีตก
น่ะ อุ้ยมึงคือมีความสามารถแท้ มา
อิหยัง
บ่พร้อมจั่งใดมันสิเป็น
เออ
โอ้ยอยากเอา
โรคตับ
มามา
เร็วอีเด้นี่
มา
ผสมบ่
เอามามามา
อยากจะไม่ได้กินนี่ดิเงืดอีเอา
กิน
อืม
น็อตใส่ไรครับ
มาใส่ไรอีกแล้ว <laughs> นี่ไหมกับแก้มเขาไหมตุ้ยใส่กันไหม
เดี๋ยว ปิดซะก่อน
บอกไปก่อนสันเอา
น้ำ อมฤต
อมฤต
เราไปจำ
นี่นี่ไง
<laughs> เปลี่ยนแล้ว
นี่ครับ
โอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเออ
บาทีเอ็ดบางๆขึ้นลานเขาแต่ไม่ได้มีดพวกเขา
อ่า เห็นว่าเขา ตอนนั้นเอา
มีดมีดพวกเขาย้านเมียติ
เอาลงมา
แม่นเนี่ยบ่ฝนมีดเด็กดวง
ตอนนั้น
ลูกเขยลูกเขยก็บ่ฝนเลย
ไป พอดีเลย
ลองฝนตัวไปยันตายเลย
ฝนเบิ่งแหน่ติ อิหยังหลาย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 นั่นไปรับของเขาแหน่หรือตวนเขาแหน่เออนั่นน่ะหรือตวนเขาแหน่โอ้
ให้ผู้บ่าว
บ้าดี
โหเจ็ดแน่นี่
อ่ะเวลาของผัวกับเวลาผู้บ่าวคนละเวลา
อันนี้ก็อย่าไปใส่ไฟเขาเขาตีกันยุ่งกันนี่ก็เลย
ครับ
พี่พานุ
ตีกันตีเหรอตีกันนั่งมึง
ฮะพี่พานุไม่มาปะ
หาตัวไม่แห่
นะครับย่างลิ้นครับ
ไอ้สิ ฟิตร่างกายมันให้
นิ่งมากพี่ตัว
มันเป็นกล้าม
แม่ครับ
เดี๋ยวให้ถึงด่าก่อน
คำมีหมองเรียน
มีด่าแกนี่หนูเลย
คำมันมีหมองเรียนน่ะ มันมีกามรถด้วยหมาเนี่ย
อ๋อ ฝนที่มานะละ
ไอ้ที่เฮ็ดคือ
ซิมหยัง
ของเขาไหม
ซิมตัวใด
ไอ้ ลากให้มันลา
ใส่หลอก
เลือกเอาเลยซิ
กล้อรถ
ลากยางบ่
มลิ้นก็ได้เอาอย่างก็ได้
เออลากยางลาก
ลิ้นฮ้อนบ่
อีกสามเดือนเลย
แล่น ยามมื้อเช้าแล่นออกกำลังกาย
บ่ฮ้อนเท่าใด
อีกสามเดือนลากยาง
นี่ครับเดี๋ยวจะให้น้องสาวซิมเมืองนี่เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าทายใกล้ว่าไรครับข้างเบี้ยวครับช่วงนี้
ไปฉีดโบถอยมา
โบถอย
ด่ามือหมอหมอ
ดัง
โบถอยโบถอย
นี่นี่
นอดว่าโบถอยวะ
ดังก็เลียน้อยลงน้อยลง
ดูไม่กูกินเนาะ
แซวได้หมองแซวได้หมองติดนี่บ่
โอ้เก็บปวดดีวะเอา
นี่คือประตูหายหน่อยทุกหน่อยเนี่ยเขาจะเอาอย่างเขาจะกินยัง
โอ้
ปลาสม
เขากิน
บ่แม่น
แซ่บ
มาม่าบ่หรือกิน
บ่แม่น
ใส่
ยังบ่จำบ่ได้เว้ยฮะมันดิบแม่นบ่
เอาคือว่ามีพริกหน่วย
ๆดิบ
แล้วเขาจะกินยังมันไม่เผ็ดมาได้เว้ย
ต้องพริกหน่วยผมเลย
พี่น้อยหยังแก้ว
นี่ปลาส้มครับ
มีเขาซื้อไปหรอบ่
บองไหม
นี่ไหม
บ่สุกบ่พ้น
ผสม ผสมจังได๋เพิ่นปิ้งเอา
สุกบ่ โอ้
พ่อไปตอง
เอาปิ้งแล้วบ่นี่
พ้นว่าดิบมานะ
ปิ้งแล้ว
บอก
อันนี้ก็ได้
บ่ได้เฮ็ดให้มันสุกเฮ็ดพอมัน
อืมยางเขาครับเดี๋ยวนี้
รู้จักกันยายหิว
ยายพิน
แต่เขาบอกว่ามาก็ได้ของเขานี่ล่ะ
อะไรปลาส้ม อ๋ออย่างเผือกกระโหลน
อีกก็ยังอีก ไม่ไปยังอีกว่ะ
พุ่นเอาไปยังไปยัง
เอาไปเก็บมันไม่มึงนั่ง
ย่างอยู่
อืม
ตำพริกไม้กันนะ
ไปยังไป
ครับบางที่ได้ซื้อกันให้หมดเลย
เอ่อไทยนะ ครับคือการสับบักซีดาครับ
โอ้
ที่ดาจากกันฮ่องกงครับ
ฮ่องกงสินี่บ้านเขาเนี่ยบ้า
เอาบ่
<laughs> โอ้ไป
ขอบคุณอัน
เออ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก
ขอบคุณอัน
ของถม
ยายสำครับ
ยายสำ
ทำฮีเอ้ยพ่อเมียน
สำยัง ผัวซื้อว่ายังยายสำ
หัวชื่อว่าสีครับ
ผัวซื้อว่าสีโอ้
ครับ แถวสารสามไทย
โอ้แม่แม่ยายละ
ครับเอ้ยขอฝากครับฝากเข้าครับฝากเข้าฝากเข้า งานศาลหลักเมืองอำเภอสามชัยครับวันที่
อืม เออนี่นี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามพฤศจิกาครับ
อืมมาอุดหนุนเอียงเนี่ยสิขายเบียร์วะนี่
เจ็ดวันเจ็ดคืน
ได้เบอร์เด็กน้อยไปอีกนี่พด
บอกว่าอย่าไป เดาหามือหามือ
โอ้
ว่าส่งนั้นให้จะกว่า
มีงานเออ
เออ
เคลื่อนยังก่อน
งานสามใจนี่แหละ
มหรสพ
บ่
ตลอดทุกคืน
เนี่ยให้เลิกก็ได้นี่
มหรสพบ่หรือ
คือท้ายนั่น
เออมหรสพมหรสพมา
ยังไง
ครับผม
อืม
แม่ด่าซะ
เที่ยวกันหลายๆครับ
น่ะ งานยิ่งใหญ่บ่
โอ้ยเงี้ยทุกปีครับรถติดนี่จากสามไส้หัวสมเด็จ
ปีนี้ บ่อย่าอย่าไปบอกเหงา
เดี๋ยวคนมามา
เดี๋ยวคนมามาจากบ้านข้อซ้ำบ้านข้อเลยติดซ้ำบ้านข้อนี่แหละอืม
เอาละครับหนึ่งบักซีดา
เออบักซีดา
เดี๋ยวไม่ด่า
เออ <coughs> ฝากนายทัวร์ไหมครับคลิปหน้า นายทัวร์ มักกิน แต่ว่าบ่มักเล่น